ในช่วงเวลาแบบนี้เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะ เขาคิดถึงเรื่องราวความรัก คิดถึงความน่ารักของคุณ หรือเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ในยามค่ำคืนแบบนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องกันนะคะว่า จริงๆแล้วในใจของเขาเนี่ย เวลาที่เขาอยู่คนเดียว ไม่ได้เจอกันหรือไกลกัน เขาคนนี้คิดอะไรอยู่ในหัวเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตความรู้สึกของเขา ใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้นะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่จะดูคลิปนี้ก็หนึ่งเลยนะคะ คุณลูกดวงจะต้องมีใครคนนั้นนะที่คุณเองก็คิดถึงเขาเหมือนกันอยู่ในใจค่ะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่ White Cat Tarot อยากจะเล่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ได้พลังงานของ The High Priestess นะคะ แล้วก็ 6 เหรียญนะคะ ตกมาเลยนะในช่วงยามกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ แม่หมอรู้สึกว่าเขานึกถึงและคิดถึงคุณนะคะ ในใจลึกๆเนี่ยนะ มันอาจจะมีความสับสนหรือหวั่นไหวนะคะ ว่าในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้ คุณจะคุยกับใครไหม คุณได้เปิดใจของคุณให้กับใครหรือเปล่า มีใครเข้ามาแทนที่เขาไหมนะคะ หรือว่าตัวตนของคุณนั้นมีตัวเลือกอื่นๆ คุณกำลังสนใจคนอื่นๆหรือไม่ คุณคิดอะไรเกี่ยวกับตัวตนของเขานะคะ เพราะว่าจากพลังงานของไพ่ The High Priestess นะคะ มันก็เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเขาเองก็เหมือนมีความคิดมาก มีความฟุ้งซ่านนะคะ หรือมีความสับสนในใจเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเหมือนกันนะคะนะมันอาจจะเป็นความรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะนะคะ นอกจากเขาเนี่ยมันมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ คุณเต็มร้อยเต็มที่กับเขาหรือเปล่า คุณเองจะมีจิตใจห่วงหาอาทรเขาในช่วงเวลาแบบนี้หรือไม่นะคะ มาดูกันนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอีกนะ ในช่วงระยะเวลาที่อยู่คนเดียว มาเราให้ไพ่มาเล่าเรื่องกันนะคะ 2 เหรียญค่ะ Knight of Swords เขาคิดว่าจะทำยังไงดีอะค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันมีความต่อเนื่องนะคะ มันมีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ มีการเรียนรู้จิตใจนะคะ เขาควรจะเข้าหาคุณยังไง นะ เขาควรจะเข้าหาด้วยการพูดคุยดีไหม เดินทางมาหาคุณดีไหม มาเจอกันจะเป็นยังไง และเขาคิดว่าจะทำยังไงให้คุณรักแค่เขานะคะ หรือในตอนนี้ตัวตนของคุณรักแค่เขาไหมแม่หมอรู้สึกว่าพลังงานเหล่านี้มันไหลเวียนนะคะ เหมือนมันเริ่มมาจากใบแรกเลยนะคะ The High Priestess นะคะ ลึกๆในใจเขาก็เหมือนมีความไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่าตัวของคุณอะรักแค่เขาหรือเปล่า มีใครอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหม คุณคิดถึงเขาไหม คุณคิดยังไง มันก็มีบางครั้งบางจุดนะคะ ที่เขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณลูกดวงอะ มองแค่เขาหรือเปล่า โฟกัสแค่เขาหรือไม่นะคะ คุณแบ่งใจให้กับใครไหมนะคะ คุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาควรจะเข้าหาคุณยังไงดี มาหาคุณแล้วจะดีไหม คุณมีแค่เขาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ แม่หมอรู้สึกว่ามันเหมือนกับในช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวเนี่ย เขามีความคิดนึกถึงเกี่ยวกับสิ่งดีๆนะคะ ที่มาจากตัวตนของคุณนะ หรือเขารู้สึกว่าคุณเองก็มีอะไรบางอย่างที่น่าค้นหา น่าเข้าใกล้นะคะ บางท่านเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดว่า เขาจะวางแผนยังไงดีนะคะ เพื่อให้ได้มาหาหรือมาเจอคุณนะคะสามถ้วยนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าตัวของเขา คิดว่าเขาอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันกับคุณ มาหาคุณนะอยากจะแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ให้เรากับเขาได้ใกล้ชิดกันนะคะ Knight of the Chalice นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าเขาควรจะเข้าหาคุณยังไงดี เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ ความโรแมนติกนี้เกิดขึ้นนะคะ เขาควรจะเดินทางมาหาคุณเลยดีไหมชวนคุณไปกินข้าวดีหรือเปล่านะคะ คุณกับเขาจะมีความเข้ากันได้หรือไม่ เพื่อนฝูงของคุณจะยอมรับในตัวตนของเขาไหม หรือคุณมีความสุขไหมด้วยเวลาที่อยู่กับเขานะคะ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มเป็นไปได้สูงมากว่า ในช่วงที่ไม่ได้เจอกันในช่วงค่ำคืน เขาคิดถึงคุณ เขาคิดว่าเขาจะทำยังไงดี ให้ความสัมพันธ์นี้ มันชัดเจนอะมันมีความเข้าใกล้ ให้เรารักแค่กันและกัน เราจริงจังแค่กันและกัน แล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นี้อย่างไร มองดูแล้วมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงว่า เขาเองก็มีความกระวนกระวายใจ แล้วก็ต้องการคุณเช่นกันนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขามั่นอกมั่นใจอย่างเดียวนะว่า คุณเนี่ยไม่น่าจะมีใครหรอกรักเขาแค่คนเดียวนะคะ ลึกๆในใจเขาเองก็เหมือนมีการกังวลว่าจะสูญเสียคุณไปไหมนะคะ คุณจะมีบุคคลอื่นๆในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ คุณแฮปปี้ไหมกับการที่มีเขาเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่ก็คือจิตใจเบื้องลึกของเขานั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เลอนมองเนี่ยอยากจะเล่าอะไรเกี่ยวกับเส้นทางความสัมพันธ์นับจากนี้ไป จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับเส้นทางความรักความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกก็ดีเลยนะคะ ได้ไพ่ The Rings นะคะ The Bear Lily นะคะ ได้ไพ่ The Man นะคะ และก็ Bouquet นะแม่หมอรู้สึกว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์นี้จะมีการมาพูดคุยกันหรือมีการมาตกลงนะ ในความสัมพันธ์ว่า เป็นยังไง รู้สึกดีไหมกับการได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ อบอุ่นใจหรือเปล่านะคะ อยากจะจริงจังไปด้วยกันไหม อยากจะเดินหน้าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไปด้วยกันหรือไม่นะคะ มันจะมีความสุขนะคะ มันจะมีความ joyful นะคะ แล้วมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกได้ว่าเขาจะดูแลคุณให้ดีขึ้นนะคะ คนคนนี้เหมือนเขามีการวางแผนหรือมีแนวโน้มว่าเขาอยากเข้าหาคนลูกดวงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยนะอาจจะได้เจอว่าคนคุยของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณหรือสลับกันเป็นคุณก็ได้นะที่อาจจะมีอายุมากกว่าเขานะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความสงบมันมีความสุขนะคะ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มในการที่เขาตัดสินใจว่าจะคุยกับคุณนะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ อยากแต่งงานกันไหมอยากตกลงปรงใจกันไหมนะคะ คุณกับเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกัน อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาเหมือนคิดอยู่ในหัวเหมือนกัน แล้วก็มองหาแนวทางหรือทางออกสำหรับการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันสวยงามต่อไปนะคะแม่หมอรู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างจะเป็นบรรยากาศความรักที่สบายใจอบอุ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากับเขาจะมีแนวโน้มว่า จะได้ตกลงปรงใจกับเส้นทางความสัมพันธ์นี้ว่าเราอยากกับเขาเนี่ยอยากจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้ค่ะมันเป็นพลังงานของคุณนะ คุณเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะมีการเกริ่นๆนะคะว่าตัวของเขาเองก็เหมือนอยากจะมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงเหมือนกันนะคะ และเรากับเขาอาจจะคุยกันมาถึงจุดๆหนึ่งแล้ว รวมไปถึงคุณเองก็รู้สึกได้ว่าลึกๆในใจของเขาก็หวั่นไหวหรือกลัวกับการหายไปของคุณบางครั้งที่คุณเงียบหรือนิ่งไปเนี่ยตัวเขาแลดูเหมือนมีการมาส่องมาเช็คนะคะ แล้วเขาเองก็เหมือนตั้งใจที่จะรักคุณนะ แล้วมันก็น่าจะเป็นพลังงานตามที่แม่หมอได้พูดไปนี้ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับคุณลูกดวงอยากเช็คพลังงานนะคะ ในหัวเขาคิดอะไรเรื่องคุณ เขาคิดว่าเขาอยากไปต่อปะ เขาคิดว่าเขาอยากจริงจังไหม เขาพร้อมหรือยังสำหรับการเปิดเผยเรื่องราวของเรา ก็สามารถติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ หรือเลือกโปรโมชั่นตาม หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับในช่วงปีใหม่นี้แม่หมอยังเปิดรับคิวอยู่นะคะ จะดูรอบสุดท้ายนะคะ ก็คือวันที่ 31 นะคะ ในช่วงบ่าย 3 โมง ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าใครว่างนะคะ อยากจะลองเช็คดวงนะคะ ในเรื่องของเช่น ข้ามปีหน้าไปจะเป็นยังไง ดวงของคุณจะเป็นยังไง จะเปิดดีไหมนะคะ ดวงความรักการเงินการงานจะเป็นอย่างไร อยากพูดคุยปรึกษาส่วนตัวก็สามารถจองโปรโมชั่นเข้ามาได้เลย หรือสำหรับใครอยากจองแบบพิมพ์ก็จะได้รับคำทำนายภายใน 3-4 ชั่วโมงนะคะ ก็ทำตามรายละเอียดตามขั้นตอนที่ได้แจ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ ขออวยพรให้ความสัมพันธ์นี้จงมีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง และแม่หมอขอให้คุณกับเขาได้มีโอกาสพัฒนาเปิดใจ และมีความชัดเจนเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าค่ะ สู้ๆนะคะ